อ้อโหเรามาตามข่าวสารของแบงชาแมงปาวากันหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าปาวาเนี่ยได้แจ้งให้บาเยิร์นรู้แล้วว่าไม่ขอต่อสัญญาเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสปอร์ตบิลครับสื่อจากเยอรมันนี่แหละรายงานบอกว่าแบงชาแมงปาวาครับได้แจ้งให้บาเยิร์นมิวนิกรู้แล้วว่าเขาไม่อยากจะขยายสัญญาที่กำลังจะหมดแล้วในปีหน้าแล้วการตัดสินใจในครั้งนี้ของปาวาทำให้บาเยิร์นต้องเลือกแล้วครับว่าจะปล่อยให้ปาวาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือจะปล่อยให้เขาอำลาทีมแบบไม่มีค่าตัวเมื่อสัญญาหมดลงในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่ยังไงก็ตามปาวาหวังว่าจะเป็นแบบหลังมากกว่าเพราะเขาเชื่อว่าเสือใต้บาเยิร์นจะทำให้หลายสโมสรต้องถอนสมอเพราะตั้งราคาไว้สูงจัดเลยสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าปาวาครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้เป็นอย่างมากเลยและการปล่อยเขาออกไปจะเป็นเรื่องที่เสียหายต่อทูเคิลเป็นอย่างมากที่พยายามโน้มน้าวให้เขาอยู่ต่อกับทีมนะครับ โอ้โหเราต้องบอกว่าปาวาคนนี้เล่นได้หลากหลายบทบาทในแนวรับของฤดูกาลนี้ครับแถมช่วยทำประตูไปถึงเจ็ดประตูเลยในทุกรายการเป็นตัวเลือกที่ทูเคิลแล้วก็ยูเลียนไนเกลมานไว้วางใจเป็นอย่างมากที่อยู่กับไบเยิร์นแต่ว่ายังไงก็ตามปาวาต้องการพาตัวเองไปหาความท้าทายใหม่ในต่างแดนครับโดยมีข่าวว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอยู่ด้วยโอ้โหรวมไปถึงในสเปนก็มีนะโอ้ต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของแบงชาแมงปาวานะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เพราะว่านักเตะคนนี้โชว์ฟอร์มได้คงเส้นคงวามากๆเลยในแนวรับนะครับถ้ามาอยู่ลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงครับเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลเอาไปจริงๆนะ